EMIDAS เว็บไซต์ค้นหาโรงงานที่ได้รับความนิยมในประเทศญี่ปุ่น โดยมีบริษัทชั้นนำลงทะเบียนกว่า 20,000 บริษัท หากท่านกำลังมองหาช่องทางการพัฒนายอดขายผ่านเว็บไซต์ EMIDAS ตอบโจทย์ผู้ขายตรงกลุ่มเป้าหมายของผู้ซื้อ หลาย ๆ ท่านอาจจะคิดว่าการขายผ่านเว็บไซต์นั้นเป็นเรื่องยาก แต่จริง ๆ แล้วการได้ลูกค้าผ่านเว็บไซต์นั้นไม่ยากอย่างที่คิด ทำไมนะหรือ หลักๆ คือ ถ้าลองคิดและมองในมุมมองของผู้จัดซื้อแล้วก็จะง่ายมาก ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าท่านกำลังค้นหาโรงงานที่รับปั๊มขึ้นรูปเหล็กความละเอียดสูง ท่านจะใช้ keyword แบบใดในการค้นหาบนเว็บไซต์ ปั๊มขึ้นรูป เหล็ก ไทย คงไม่ใช่ keyword ที่ดีสักเท่าไหร่ ต้องใช้ keyword ที่เจาะจงมากกว่านี้ เช่น วัสดุ จำนวนต่อเดือน ความละเอียด ขนาด วิธีการแปรรูป ธุรกิจ เป็นต้น ถ้าจะหาซัพพลายเออร์ที่สามารถรับปั๊มขึ้นรูปชิ้นงานเหล็กแบบละเอียดสูง ต้องใช้ keyword ดังนี้ ในขั้นตอนการทำเว็บเพจนั้น เพียงแค่กำหนดให้ keyword ที่คาดว่าทางผู้จัดซื้อจะใช้ค้นหา ก็จะทำให้ผู้สนใจเข้ามาดูเว็บเพจของท่านได้มากขึ้น แต่การจะทำให้เว็บเราขึ้นเป็นอันดับต้นๆ จะต้องใช้เงินและเวลาอย่างมาก EMIDAS ตอบโจทย์ครบทุกความคุ้มค่าในราคา 3,000 บาทต่อเดือน ด้วยการนำจุดแข็งหรือจุดเด่นของโรงงานท่านมาเป็น keyword ทำให้ Google แสดงผลข้อมูลบริษัทท่านเป็นอันดับต้นๆ ลองดูตัวอย่างของเพจที่บริษัทหนึ่งได้ลงทะเบียนไว้ใน EMIDAS โดยหลักๆ keyword จะตั้งอยู่ที่หัวข้อของเพจที่ถูกสร้างขึ้นมา ขอยกตัวอย่าง keyword ที่มาจากกลุ่มคำซึ่งมักจะถูกนำมาใช้เมื่อมีการค้นหาซัพพลายเออร์ หลังจากนั้นคำเหล่านี้จะถูกนำมาตั้งเป็นหัวข้อ keyword สำหรับเพจ EMIDAS ของบริษัทท่าน เพียงเท่านี้ก็สามารถทำให้แสดงผลขึ้นเป็นอันดับต้นๆ บน Google ได้ อีกตัวอย่างหนึ่งเป็นเพจที่สร้างด้วย keyword ผลปรากฏว่าหน้าเพจนี้แสดงผลอยู่บน Google ในอันดับต้นๆ ได้ง่ายขึ้น สามารถสร้างเพจแบบนี้ได้มากถึง 50 เพจ และด้วยจำนวนเพจที่มีจำนวนมาก จึงทำให้มีโอกาสแสดงผลเป็นอันดับต้นๆ ได้มากขึ้น ซึ่งช่วยเพิ่มโอกาสและยอดขายให้ได้มากขึ้น เราจะมาแนะนำฟีเจอร์ต่างๆ ใน EMIDAS มีหน้าหลักและหน้าย่อยมากมาย เช่น หน้ารายละเอียดสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ หน้ารายละเอียดประเภทการแปรรูป หน้าข้อมูลบริษัท สามารถใช้แทนเว็บไซต์ของท่านได้ สามารถดูสถิติการเข้าชมของเพจได้ เพื่อแก้ไขและพัฒนาอัตราการเข้าชมให้มากขึ้นได้ อีกทั้งรองรับการใส่ข้อมูลได้หลากหลายภาษา ซึ่งช่วยเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงข้อมูลสินค้าและบริการของบริษัทของท่าน จนนำไปสู่การซื้อขายและการสร้างมูลค่าทางธุรกิจ สามารถสร้างแผ่นพับจากข้อมูลที่ลงทะเบียนไว้ใน EMIDAS ได้อย่างง่ายดายเพียงไม่ถึง 4 คลิก และสามารถปริ้นออกมาเป็นโบรชัวร์เพื่อประกอบการขายของเซลล์ได้ ลงทะเบียนกับ EMIDAS เพื่อเพิ่มความสามารถในการขายให้บริษัทท่าน EMIDAS พร้อมเปลี่ยนอนาคตอุตสาหกรรมการผลิต